เชอรี่ จัง
สวัสดีนะครับ สวัสดียามสายๆ นะครับผม นั่นนะ โอ้ สายใกล้จะเที่ยงแล้ว มาไร่มันสำปะหลังนะครับผม ได้หญ้าไปด้วยนะครับ ได้หญ้าไปด้วย มีหญ้าในป่ามันสำปะหลัง หญ้าคอมมิวนิสต์เขียวๆ อยู่นะครับ ใกล้จะถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผม มาเด้ มาเด้ เฮ้ย เฮ้ย ปุ๊ก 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 มาดิเร็ว เล่นละ เร็ว เร็ว มา เร็ว เร็ว มา มา ทำอะไรอยู่นั่นเนาะ พาสองแสบมาด้วย มาเร็ว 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 มา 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 โอ้ วิ่งเต็มป่ามันเลย ตาลมาตาล เอาหญ้าไว้ตรงไหนเมื่อกี้ หอบหนึ่งอีกก่อนเนาะ อยู่ตรงไหน อื้อหือ มันก็ถี่ยิบ แบกหนึ่ง แกรมไปแกรม ไป ขึ้นรถไป อีกแบกนะครับ พอได้อยู่ อ้าว ไงเนี่ย เฮ้ย มาทำไมเนี่ย ฮะ โอ้ ลมก็ดีอยู่ โอ้ ใกล้เที่ยงแล้ว ได้เข้าไปหาเชอรี่ ได้หญ้าไปฝากด้วย กระหายน้ำ ปุกกินเยอะเลย ปุกตาเนี่ยมัน
สองขวด หมดสองขวด ตาเนี่ยก็ได้กิน
ตามมา
เอาให้ตาลมึงเจ้า เอาใส่
อ้าว เชิญ นอนกินปันหมา ปุกแย่งอีกแล้ว
ปุกให้ตากินก่อนลูก
โอ้ย ลมดีเนาะ ไปยกกระท่อมนั้นมานี่ของคักเนาะ
โอ้ย เอามาไว้
ต้องเฮ็ดงานดอก
แม่ของเขาหลายหลาย เขาว่าแต่ของแม่ไปว่ะ ของเขาหลายหลาย เออ ไปดูปันดงดิบเลย นู่นไปทันแล้วดอกนู่น ทางตะเวนออกกันเหลือเต็มเลยแล้ว
เดี๋ยวไปหาลี่แล้ว เที่ยงแล้ว มาแล้ว มาแล้ว อู้ ใส่ นี่ ถุงมืออะไรอีกสะ กินน้ำก่อน อุ้ย ถ่ายหลายกองแท้ ทำไมถ่ายหลายกอง ไก่เขี่ยแล้ว ไก่แม่ลูกมันไปไหนเลย มา มา มากินน้ำก่อน เที่ยงแล้ว โอ้โห ลมพัด สังกะสีปลิว มา มา มากินน้ำ มา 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 เข้ามา มาอีก มาอีก เฮ้ย ไป มันจะหยดตรงนี้นะ เฮ้ย ไปสุด เออ พาด ถ่ายวันหนึ่ง ครึ่งวันเลย น้ำ อิ่มแล้วนะ เคลียร์มือปานนี่เอง ปิด เอาอะไรก่อน มีหลายอย่างอยู่ คอมมิวนิสต์ เนเปีย ใบข้าว อ้อย คอมมิวนิสต์ก่อนเนาะ จัดไปอาหารเที่ยง ตามนั้นเลย ยาคอมมิวนิสต์มาแต่สวน อ้อยเนเปีย บ่ายค่อยอาบน้ำ ตอนเย็นทีเดียวเลย ท้องอะไรกลมแท้ ถ่ายออกตั้งหลายกอง ท้องกลมเหอะ เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนอาหาร <laughs> ลม หญ้าใบข้าวด้วยถึง ชอบแบบไหน อาหารเที่ยง อาหารเที่ยงจ้า ไป อ้อยก็เหลือ พรุ่งนี้ก็ออกเอาอ้อยอีก อ้อยหมดอีกแล้ว โคตร เอ๊ะ แกลลอนน้ำ ไอ้นี่ ขวดน้ำมันเขาตัวนี้ ยืมเข้ามา เตรียมอาหาร ผลไม้เย็นนี้ ครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ